ผ่าประเด็นดังวันนี้ต้องติดตามกันนะครับโดยเฉพาะคนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสีแดงเข้ม ยี่สิบเก้า จังหวัดหลายคนคงจะได้เฮกันเพราะว่าที่ประชุมศบคชุดใหญ่ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานไฟเขียวคลายล็อกทั้งร้านอาหารร้านตัดผมให้สามารถกลับมาเปิดได้แต่ว่าไม่ได้เริ่มต้นวันนี้วันพรุ่งนี้นะครับเริ่มต้นวันพุธหน้าหนึ่งกันยายนพร้อมกับมีเงื่อนไขต่างๆด้วยเงื่อนไขที่ว่ามีอะไรบ้างวันนี้มาดูครับ วันนี้นายกรัฐมนตรีประชุมศบคผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์โดยที่ประชุมมีมติเห็นชอบปรับระดับมาตรการป้องกันการควบคุมโควิด สิบเก้า ในจังหวัดควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้มรวมถึงพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศนะครับมี หก ข้อสำคัญด้วยกันครับ หนึ่งก็คือเรื่องการเดินทางข้ามจังหวัดจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดสามารถทำได้นะครับแต่ขอความร่วมมือให้หลีกเลี่ยงคือเดินทางเนี่ยเดินทางเมื่อจำเป็นเท่านั้น ถ้าเกิดใช้ระบบขนส่งสาธารณะต้องมีการจำกัดจำนวนผู้โดยสารไม่เกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาห้ามกินอาหารระหว่างที่อยู่บนรถ รถตู้ระยะทางไกลควรจะแวะพักทุกๆ สองถึงสาม ชั่วโมงเพื่อระบายอากาศ การเดินทางไปทำงานของแรงงานก็ขอให้ใช้ระบบ Seal Route หรือว่าเส้นทางที่กำหนดไว้ตามมาตรการ Bubble and Seal สองคือการเปิดให้บริการของร้านอาหารครับสำหรับร้านอาหารที่อยู่ทั้งในและนอกอาคาร ที่ไม่มีเครื่องปรับอากาศไม่มีแอร์สามารถนั่งกินได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนร้านอาหารที่มีแอร์นะครับ ให้นั่งกินได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านผู้ประกอบการต้องดำเนินการตามมาตรการป้องกันควบคุมโรคอย่างเคร่งครัดด้วยต้องเว้นระยะห่างจัดที่นั่งต้องมีการวัดอุณหภูมิมีเจลล้างมือให้แบบนี้นะครับ สามก็คือการปรับมาตรการสำหรับกิจการห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าและคอมมูนิตี้มอลล์แบ่งเป็นสองกลุ่มครับกลุ่มที่หนึ่งก็คือกิจการและกิจกรรมที่เปิดได้แบบมีเงื่อนไข ได้แก่ร้านเสริมสวยร้านตัดผมร้านแต่งผมเปิดได้เฉพาะตัดผมเท่านั้นไม่เกินหนึ่งชั่วโมง ร้านนวดเปิดได้แต่ได้เฉพาะนวดเท้า คลินิกเสริมความงามอาจจะมีการนัดหมายล่วงหน้าเมื่อมีความพร้อม นี่คือกลุ่มที่หนึ่งนะครับเปิดแบบมีเงื่อนไขส่วนกลุ่มที่สองเป็นกิจการกิจกรรมที่ยังไม่ให้เปิดให้บริการได้แก่สถาบันกวดวิชาโรงหนังสปาสวนสนุกสวนน้ำฟิตเนสห้องออกกำลังกายสระว่ายน้ำห้องจัดประชุมห้องจัดเลี้ยง ผู้ประกอบการต้องดำเนินตามมาตรการป้องกันควบคุมโรคอย่างเคร่งครัดนะครับอันนี้เป็นภายในห้าง และคอมมูนิตี้มอลล์ในศูนย์การค้า ข้อที่สี่ครับคือหมวดเรื่องการเปิดกิจการและกิจกรรมบางประเภทได้แก่ร้านเสริมสวยร้านนวดเฉพาะนวดเท้านะครับผู้ประกอบการเนี่ยอย่างที่บอกว่าต้องทำตามมาตรการอย่างเคร่งครัดภายใต้การกำกับของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดและของกรุงเทพมหานคร ข้อ ห้า ครับ การใช้อาคารของสถานศึกษา สามารถใช้อาคารของสถานศึกษาได้ โดยผ่านความเห็นชอบของผู้แทนกระทรวงศึกษาธิการ ร่วมกับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด กรุงเทพมหานคร และต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด หก ก็คือการเปิดใช้สนามกีฬา ให้เปิดใช้สนามกีฬาสวนสาธารณะประเภทกลางแจ้ง หรือว่าสนามกีฬาในที่ร่มที่เป็นอากาศโล่ง คือเป็นที่โล่งอากาศถ่ายเทสะดวก ไม่มีระบบปรับอากาศไม่มีแอร์นะครับ สามารถเปิดได้ใช้เล่นใช้ซ้อมใช้แข่งขันกีฬาแบบไม่มีคนดูได้ ต้องจำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม และต้องผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด สามารถเปิดใช้สนามกีฬาทุกประเภทสำหรับการฝึกซ้อมของนักกีฬาทีมชาติไทยแบบไม่มีผู้ชม นี่เป็น หก ข้อนะครับที่มีการออกมา อย่างไรก็ตามการผ่อนคลายนี้ยังคงห้ามการออกนอกเคหสถานตั้งแต่ สามทุ่มจนถึงตีสี่ เคอร์ฟิวยังมีอยู่นะครับ และยังมีมาตรการปฏิบัติงานณที่พักอาศัยหรือว่า work from home เนี่ยก็ยังจะใช้ต่อไปอีกอย่างน้อย สิบสี่ วัน หลักการยกระดับมาตรการป้องกันควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ต้องมีภายใต้หลักการ COVID Free Setting และ Universal Prevention สำหรับสถานที่เสี่ยงและกลุ่มเสี่ยง การใช้วัคซีนและการตรวจ เอ ที เค เป็นเกณฑ์นะครับ โดยให้มีผล หนึ่ง กันยายนนี้เป็นต้นไป ไปฟังเสียงการแถลงบางช่วงบางตอนวันนี้ครับ
อำเภอหากเป็นร้านที่มีพื้นที่โล่งนะคะมีการระบายอากาศมีประตูหน้าต่างเนี่ยสามารถอนุญาตให้นั่งรับประทานได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่หากเป็นพื้นที่ที่มีเครื่องปรับอากาศนะคะก็นั่งได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผู้ประกอบการต้องดำเนินตามมาตรการป้องกันควบคุมโรคอย่างเคร่งครัดค่ะและมีการกำกับติดตามมาตรการโดยผู้ประกอบการสมาคมภัตตาคารไทยคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดและคณะกรรมการโรคติดต่อกทมด้วยนะคะ ในส่วนของห้างนะคะก็การปรับมาตรการนี้นะคะสามารถที่จะเปิดกิจการได้อันแรกเนี่ยคือเปิดกิจการได้อย่างมีเงื่อนไขค่ะก็คือกลุ่มที่เป็นร้านเสริมสวยร้านตัดผมแต่งผมนะคะเปิดได้เฉพาะตัดผมเท่านั้นและไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเน้นย้ำนะคะว่าอาจจะต้องมีการนัดหมายล่วงหน้ามีจองคิวไว้ก่อนนะคะแล้วก็จัดลำดับเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการที่ลูกค้าจะเข้าไปแออัดนั่งรอนะคะ ร้านนวดให้เปิดได้เฉพาะนวดเท้าคลินิกเสริมความงามเปิดจำหน่ายสินค้าเท่านั้นนะคะและมีการนัดหมายล่วงหน้าเช่นกันค่ะ
ส่วนตัวเลขโควิด สิบเก้า วันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสอง ราย ผู้ป่วยสะสม หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่น กว่าราย เกือบ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับ หายป่วยกลับบ้านวันนี้เพิ่มขึ้นประมาณ สองหมื่น รายครับ หายป่วยสะสมประมาณ เก้าแสนสี่หมื่นสามพัน กว่าราย ยังมีผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน กว่าราย ยอดผู้เสียชีวิตวันนี้สูงนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ราย รวมเสียชีวิตสะสม หนึ่งหมื่นห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ราย ประเด็นการคลายล็อกโดยเฉพาะร้านอาหารนั้นวันนี้ทีมข่าวได้ไปสำรวจความคิดเห็นของร้านอาหารแล้วก็ชาวบ้านถามความคิดเห็นของลูกค้าด้วยเขามองประเด็นนี้อย่างไรไปฟังเสียงครับ
ต้องให้เราถาม ก่อนว่าให้ถามลูกค้าก่อนว่าฉีดยาครบแล้วยัง อะไรได้ตรวจมาแล้วยังอย่างนี้ป้าว่าป้าไม่เห็นด้วยเลยเออจริงอย่างที่ป้าพูดนั่นแหละจุกจิกกับลูกค้าเปล่าๆแล้วทางทางที่ถูกก็ไม่ต้องนั่งก่อนถ้านั้นเงื่อนไขแบบนี้มันเยอะมากกว่าอีก มันเยอะนะ
ก็สามารถยอมรับได้นะคะ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ คือหมายถึงว่าเราอะยอมรับตรงที่ฉีดสองเข็ม แล้วสามารถมานั่งทานที่ร้านได้ เพราะอย่างหนึ่งก็คือต้องยอมรับว่าอาหารบางอย่างซื้อกลับบ้านแล้วมันไม่อร่อย ก็คิดว่าถ้าเกิดโอเค ถ้าเราฉีดสองเข็มแล้ว เราก็มานั่งกินที่ร้านได้นะ มันก็จะเป็นการกระตุ้นเรื่องการฉีดวัคซีนด้วย